เชิญครับท่าน
ดีมากไอ้ตาม สวัสดีครับ มาพ้อกับประธานห้างอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พอดีโทรศัพท์หน้าจอแตกนะครับ ผมว่าจะมาเปลี่ยนหน้าจอนะครับ
แอดไวซ์สวัสดีครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากได้หยังแน่ครับ
อ๋อ หลายอย่างอยู่ครับ ผมกลัวแต่ว่าทางร้านจะไม่มีให้แค่นั้นแหละครับผม
โอ้ อยากได้หยังแน่นอน
อยากดูโน้ตบุ๊กครับผม อยากได้โน้ตบุ๊ก
อ๋อ อยากได้โน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊ก
มีไหม
มีครับ
อ๋อ มีโน้ตบุ๊กก็มีเนาะ ราคาถูก แต่ผมเปลี่ยนใจเลยนะ เครื่องปรินเตอร์
ปรินเตอร์ครับ
ปรินเตอร์
ปรินเตอร์ครับ
กล้องวงจรปิดดีกว่า
กล้องวงจรปิดครับ
มาไวเนาะ เหมือนเตรียมกันไว้เลย มึงส่องดูที่เขาเตรียมอะไรไว้ เอาคอมพิวเตอร์ดีกว่าพี่
คอมพิวเตอร์ครับ
มีอีก เอาเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วกันครับ
โทรศัพท์มือถือครับ
มึงยังจะมีอีก โอ้ โทษ โทษครับ โอ้ย มีอยู่ มีทุกอย่าง แต่กูนี่ไม่มีเงิน มาเปลี่ยนหน้าจอเฉยๆ หยอกหยอกหยอก โอ้ หน้าจอโทรศัพท์แตกครับผม มีครบจบที่เดียว แอดไวซ์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับผม
สุดยอด
ครับผม กับพี่ชายสุดหล่อของผมนะครับ คนบ้านเดียวกันนะครับ เป็นคนสนิทกันครับ นี่ พี่แก๊สนะครับ แกไปเป็นเขยของอำเภอบ้านแพงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แก๊ส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ หยอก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 พี่ชายครับ พี่ชาย
ครับผม โอเคครับผม อยู่ดีมีแฮง แฟนคลับ FC ของประธานห้างทุกคนครับ สวัสดีครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาอำเภอขุนหาญเนาะ จังหวัดศรีสะเกษ ถ้าบอกว่ามาจากประธานห้างนี่
ลดเลย จัดเลยครับ
กระทืบเลยใช่ไหม
โอ้ย คักเลยครับผม ฝากด้วยครับผม แอดไวซ์ขุนหาญ แหล่งรวมไอทีราคาถูกใจ แอดไวซ์ถูกที่สุดครับ
ครับผม บ๊ายบาย